การดำเนินชีวิตในสังสารวัตรให้รอดและปลอดภัยได้นั้นเราจะต้องดำเนินชีวิตได้ความไม่ประมาทเพราะชีวิตในสังสารวัตรนั้นเต็มไปด้วยทุกข์ภัยต่างๆมากมายทั้งทุกข์ที่เกิดจากสังขารออร่างกายตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า ล้วนจะเป็นรังแห่งโรคแต่ไม่ได้โรคภายไข่เจ็บหลากชนิดและทุกข์ที่เกิดจากคนรอบข้างทุกข์ที่เกิดจากปัญหาในการดำรงชีพและทุกข์ในสังสารวัตรแต่ไม่ได้ทุกข์ตลอดเส้นทางของการดำเนินชีวิตอีกทั้งภัยต่างๆก็มีอยู่มากมายตั้งแต่ภัยคือความแก่ความเจ็บและความตาย ัยที่เกิดจากธรรมชาติมีอักขีภัยและอุตกภัยเป็นต้นตลอดจนภัยในอายภูมิและภัยในสังสารวัตเราจะเห็นว่าทุกภัยนั้นมีอยู่รอบตัวบางทีทำผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นเหตุทำให้ไปเกิดในอบายภูมิได้ดังนั้นเราจึงไม่ควรประมาท จะล่าใจควรดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทํานองคลองธรรมมุง่งตรงต่อหนทางของพระนิพพานและที่สุดแห่งธรรมกันซึ่งก็ต้องหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้เพราะพระธรรมกายเท่าน,นั้นเป็นสรณะ,ะอันเกษมที่จะทำให้เราปลอดจากทุกข และภัยทั้งปวงกันนะจ๊ะมีพระพุทธภาษิตท,ที่ตรัสไว้ในคุตกนิกายคาถาธรรมบทว่าบทธิดาทั้งหลายก็ดีมารดาบิดาก็ดีพวกพ้องบริวารก็ดีล้วนต่างก็ไม่สามารถเป็นที่ป้องกันและต้านทานให้ได้เมื่อบุคคลโทกความตาย รอบงาความป้องกันต้านทานในหมู่ญากทั้งหลายก็ย่อมไม่มีเช่นกันฉะนั้นบัณฑิตเมื่อทราบความข้อนั้นแล้วเป็นผู้สำรวมดีแล้วในศีลพึงรีบชำระหนทางไปสู่พระนิพพานโดยเร็วพลันทีเดียววิบากกรรมอันเป็นผลสืบเนื่องมาจาก การกระทำในอดีตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครจะสามารถหลีกหนีให้รอดพ้นไปได้เมื่อไม่สามารถจะหลบหลีกได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเตรียมตัวให้พร้อมในการเผชิญหน้ากับทุกภัยที่เกิดขึ้นได้ดีกว่ากันไม่ว่าจะเป็นภัย คือบาปกรรมที่ตามให้ผลหรือภัยคือความแก่ความเจ็บและความตายเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีเพียงตัวเราเท่านั้นที่จะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับตนเองได้ในเวลาที่คับขันของชีวิตมีเพียงบุญกุศลความดีและธรรมะภายในที่เราได้เข้าถึงเท่านั้น ที่จะสามารถเป็นที่พึ่งที่ระลึกได้อย่างแท้จริงคนอื่นไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องพวกพ้องบริวารหรือคนสนิทใกล้ชิดต่างก็ไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้เราได้ดีเท่ากับตัวเราเองทำได้กับเพียงคอยให้กำลังใจ คอยชีย้แนะหนทางสว่างเตือนสติให้เราระลึกนึกถึงบุญและพระรัตนตรัยภายในสำหรับวันนี้หลวงพ่อก็มีตัวอย่างของผู้ที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับผู้ป่วยในยามเจ็บไข้มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราก็มารับฟังกันเลยนะจ๊ะเรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยหนึ่งเมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เพสกรามิกทายวันในแคว้นพักคะชนบทมีสองสามีภรรยาผู้เป็นสาวกและสาวิกาของพระบรมศาสดา ซึ่งท่านทั้งสองเป็นประโสดาบันและดาศัยอยู่ในเมืองนั้นมีอยู่วันหนึ่งนักกุละพิตาเครือหาบ,บดีผู้เป็นสามีเกิดล้มป่วยลงอย่างกระทันหันและมีอาการสุดหนักลงไปเรื่อยๆเ,เมื่อเห็นว่าอาการไม่ดีขึ้นจึงทำให้ท่านเกิดความกังวลใจ และห่วงใยถึงบุตรกับภรรยาอันเป็นที่รักว่าหากตนจะต้องตายไปตอนนี้จริงๆครอบครัวอันเป็นที่รักนั้นจะอยู่กันอย่างไรฝ่ายนางกุลมาตาเคลหะปัตานีผู้เป็นภรรยาไม่เห็นสามีกังวลเช่นนั้น จึงหาวิธีการที่จะปลอบโยนสามีให้คลายจากความกังวลได้กล่าวเตือนสติท่านเครือาบดีว่าขอท่านจะได้ห่วงใยห,หรือกังวลใจไปเลยเพราะหากท่านจะต้องจากโลกนี้ไปด้วยอาการเช่นนี้นย่มเป็นเหตุนำทุกมาให้แก่ท่าน อีกทั้งการละจากโลกนี้ไปด้วยจิตที่เป็นกังวลย่อมทำให้จิตเศร้หมองและพระพุทธองค์ก็ไม่ทรงสรรเสริญท่านเครือหบ,บดีดิฉันนี้เนะ่เป็นผู้จำนาญในการปั่นฝ้ายและการทำขนสัตว์ฉะนั้นเมื่อท่านเลื่องลบไปแล้วดิฉันก็สามารถ ดูแลบ้านและลูกๆได้อย่างแน่นอนเมื่อนางเห็นว่าท่านเครือหบดีเริ่มคลายจากความกังวลใจแล้วจึงกล่าวต่อไปว่าท่านเครือหาบดีท่านาน่ะอย่าก,กลัวไปเลยว่าเมื่อตัวท่านล่วงลับไปแล้วดิฉันจะไปมีสามีใหม่เพราะว่าทั้งท่านและดิฉัน ก็อยู่ร่วมกันมาเป็นเวลายาวนานต่างคนต่างก็เคร่งครัดต่อระเบียบประเพณีอันดีงามมาโดยตลอดท่านเครือหาวดีท่านจะได้กลัวไปเลยว่าเมื่อล่วงลับไปแล้วดิฉันคงไม่ต้องการจะเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ต้องการเห็นพระภิกษุสงฆ์เพราะความจริง ดิฉันมีความปรารถนาจะเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่งและปรารถนาจะเห็นพระภิกษุสงฆ์เป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกันท่านเครือหาบดีท่านจะได้ห่วงไปเลยว่าเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วดิฉันจะไม่รักษาศีลให้บริบูรณ์เพราะว่าดิฉันก็เป็นสาวิกาผู้หนึ่ง ของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ยังเป็นเครือขัสนุ่งขาวห่มขาวและสามารถรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ท่านเครือขัน์บดีท่านนะ่ะคงมีความห่วงใยบดีฉันยังไม่ถึงที่พึ่งยังไม่สิ้นความสงสัยและความเคลือบแคลง ยังไม่ถึงความแล้วกล้าในพระธรรมวิน,นัยนี้ยังไม่เชื่อมันในคำสอนของพระบรมศา,ศาสดาแม้ข้อน,นี้ท่านก็ไม่ควรคิดอย่างนี้เพราะบรรดาเหล่าสาวิกาของพระตถาคตยา้าที่ยังเป็นครืหัดนุ่งขาวผมขาวดิฉันก็เป็นสาวิกาคนหนึ่งที่ได้ถึงที่พึ่ง ได้ถึงความเบาใจสิ่งความสงสัยและความเคลือบแคลงได้ถึงความแกล้ากลาในพระธรรมเวนินนี้ท่านเครือหาพดีขอท่านละจากโลกนี้ไปโดยมีความห่วงใยเลยเพราะการละจากโลกนี้ไปของผู้ที่มีความห่วงใยนั้นย่อมเป็นเหตุนำความทุกข์มาให้ อีกทั้งการละจากโลกนี้ไปด้วยความห่วงใยพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงติเตียนโดยแท้เมื่อนัก,กุลปิตาเคลือหาบดีได้รับฟังคำตักเตือนของนางนัก,กุลมาตากห็หะปะตานีแล้วจิตของท่านกับผ่องใสสว่างสวัยโดยกายทำรสโสดาบัน และท่านก็คลยาจากความกังวลและห่วงใยในบุตรลธิดาภรยาทำให้ท่านเกิดความปราโมใ์ใจมีความเบิกบานอัดหารร่าเริงในธรรมิกถาของนางนัก,กลมาตาเป็นอย่างมากอาการป่วยไข้ของท่านเครือหบดีก็เริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆจนในที่สุด ท่านก็หายจากโรคภัยและเมื่อท่านเคลือหาบดีนั้นหายป่วยได้ไม่นานก็ถือไม้ท้าพยุงกายเดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาถึงที่ประทับมาถวายบังคมและนั่งนติควรส่วนข้างหนึ่งแล้วก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนเองให้พระบรมศาสดาฟัง พระผู้มีภาคเจ้าจึงตรัสชื่นชมนางนักกลมาตากับท่านเครือหบ,บดีว่าโดยกรเครือหบ,บดีท่านเป็นผู้มีลาบอันประเสริฐนางนักกลมาตาผู้มุ่งหวังประโยคได้กล่าวถ้อยคำอนุเคราะห์และตักเตือนท่านเพื่อกลับได้สติบริบูรณ์ นามเป็นสาวิกาพูดถึงความอย่างลงถึงที่พึ่งถึงความเบาใจสิ้นความสงสัยและความเคลือบแคลงถึงความกแกล้าในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความเชื่อในคำสอนของพระบรมศาสดาโดยไม่ต้องอาศัยผู้อื่นเป็นผู้มีการกระทำอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย แล้วหวงก็ทรงกล่าวอนันโมทนาต่ควาเป็นผู้ฉลาดในการดูแลคนป่วยของนางจากเรื่องนี้เราก็จะเห็นได้ว่าวิธีการเยี่ยมไข้หรือเฝ้าไข่คนป่วยที่ถูกต้องและถูกหลักวิชานั้นเราต้องพูดให้ผู้ป่วยเบากายสบายใจปลอดจากเครื่องกังวลทั้งปวง แล้วก็น้อมนำใจของผู้ป่วยให้มาอยู่ในเส้นทางบุญและพระรัตนตรัยภายในเพราะเมื่อจิตผ่องใสแล้วที่ป่วยหนักก็จะเบาที่เบาก็จะหายหรือถ้าหมดอายุขัยก็จะไปดีมีสุกติโลกสวรรค์เป็นที่ไปเหมือนกับเรื่องที่หลวงพ่อได้ยกมาเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราจะละจากโลกนี้ไปเพราะเวลานั้นทุกขเวทนาจะบีบคั้นอย่างหนักทำให้เรานะนึกถึงบุญนัไม่ค่อยจะออกดังนั้นเราจึงต้องมันฝึกฝนใจให้ยดึดให้นิ่งให้ใจเราอยู่ในบุญอยู่ในพระรัตนตรัยไว้เสมอ ฝึกซ้อมเอาไว้ให้ได้เป็นประจำทุกๆวันแล้วก็ให้ได้ตลอดเวลาเหมือนนักกีฬาที่ยอมเหน็ดเหนื่อยฝึกซ้อมมาตลอดทั้งปีแต่ลงสนามแข่งขันเพียงแค่ครู่เดียวกว็รู้แพ้รู้ชนะกันแล้วในการชิงใช้ในสนามชีวิตก็เช่นเดียวกันเราต้องมันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรยัยเพื่อชีวิตเราก็จะได้ปลอดภัยทั้งในโลกนี้และโลกหน้ากันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนาม,มัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัย ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเอทอธรรมกายเจดีมนีอนนันจักรวนันอำนวยสุขทุกสถานปราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเธอท่านผู้ใจ ศาสนารวมกันสถา